ต่อจากเมื่อวานนะครับหลังจากที่พระเจ้าศรีอนุ ได้ส่งพราหมณ์ทั้ง8นำโดยโกณฑัญญพราหมณ์ เพื่อไปสืบเสาะหาหญิงงามที่ประกอบไปด้วยเบญจกัลยาณีคือผมงามเนื้องามกระดูกงาม นะครับวัยงามผิวงามนะครับแล้วก็ลักษณะ64ประการของอิทธิลักษณะ พราหมณ์ทั้ง8นั้นก็เดินทางไปจนถึงเมืองเทวทหะนะครับ ไปพบกับ ธิดาเจ้าเมืองเทวทหะก็คือพระนางสิริมหามายาณ อุทยานของเมืองเทวทหะนะครับ ก็พรรณนาตามเนื้อเรื่องนะครับว่าพราหมณ์ทั้ง8มิอาจดำรงสติอยู่ได้ เมื่อได้เห็นพระสิริลักษณะวิลาสล้ำ ของพระนาง สิริมหามายา ต่างคนต่างเจรจาพร่ำเพ้อหลงไหลมีนานับประการ ดุจดังคชสารนะดุจดังคชสารตกมัน ส่วนพระนางสิริมหามายามเมื่อทอดพระเนตรเห็นอาการของพราหมณ์ทั้ง8ก็เกิดความสงสัยว่าทำไมถึงได้มีอาการอย่างนั้นอย่างนั้น จึงรับสั่งให้นางปริจาริกะนะ ไปถาม นะ คนรับใช้นะครับไปถาม เพื่อที่จะให้รู้สาเหตุ ซึ่งในขณะนั้นเองโกณฑัญญพราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้นำของพราหมณ์ทั้ง8เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถถึงฝั่งแห่งศิลปะ18ประการ มีบุญญสมภารได้บำเพ็ญมาแต่ในปุเรภพ มีสมาธิจิตแก่กล้า ก็ได้สติสัมปชัญญะขึ้นมา เมื่อได้ฟังนาง ปริจาริกะมาถามก็แจ้งความตามที่สมเด็จ เจ้ากรุงกบิลพัสสั่งมา จากนั้น พระนางสิริมหามายา ก็รับสั่งให้หาโกณฑัญญพราหมณ์มาเฝ้า ที่ควรภายในระหว่างคณานิกรอนงบริวารทั้งแสนนาง และมีพระราชสวนีตรัส ถาม พราหมจารย์ว่า กัสสมิงนุรัตเถตวะชาติภูมิ เป็นอาทิ ก็แปลได้ว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ ชาติภูมิของท่านอยู่ณ แว่นแคว้นประเทศธานีอันใด แลมาสู่ที่นี้ด้วยเหตุไฉน ขอท่านจงได้แจ้งแก่ข้าพเจ้าแม้ปรารถนาสิ่งอันใดก็จะทำให้สำเร็จ สมดังปรารถนาแห่งท่าน เมื่อโกณฑัญญพราหมณ์ ได้เห็น รูปโฉมของพระนางสิริมหามายา อย่างใกล้ๆนะครับ ทั้งริมฝีปากที่มีสีแดงดังเนื้อมะพร้าวสุก ทั้งพระทนคือฟันที่เรียงสนิท นะ มีแสง ประกายออกมาดังไข่มุก และแถมยังได้ยินเสียงอันไพเราะ โกณฑัญญพราหมณ์ก็ ไม่สามารถที่จะขัดขืน ต่อแรงขับดันภายใน นะ ดังที่ได้บรรยายเอาไว้ในหนังสือนี้ว่า ครุวนาดุจทำลายอุระลวงเข้าไปจับเอาดวงหฤทัย แลลำไส้ใหญ่น้อย แลพราหมณ์นั้นก็มัวเมาไปด้วยราคะฤดีมีกายและจิตอันลำบาก ก็ล้มลงวิสัญญีภาพในที่นั้น เห็นความงามใกล้ๆถึงกับสลบ ทันทีนะครับ เมื่อพระราชธิดา เห็นท่านพราหมณ์สลบไปก็ได้ให้คนเอาน้ำ นะเขาบอกว่าน้ำสีโตทกะวารี นะผมไปหามาแล้วเขาบอกว่าสีดังเลือดนะครับน้ำสีดังเลือด นะสีแดงดังเลือด เอามา ลดกายจนพราหมณ์โกณฑัญญะ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ ทูลพรรณนาสิริ แห่งพระสิริสุโธทนะราชกุมารโดยสาระพระคาถาว่า ไอเยเทวิสีหนุเป็นอาทิ ข้าแต่พระแม่เจ้าอันว่าสมเด็จท้าวสีหนุ มีพระสิริขันธ์อันรุ่งเรือง เจริญด้วย ดิเรกมหาสวรรค์วิยสมบัติ เป็นบรมกษัตริย์อันประเสริฐหาท้าวพระยาจะเสมอเหมือนมิได้ อันหนึ่งพระราชกุมารทรงพระนามพระสิริสุโธทนะ ทรงพระรูปโฉมสิริลักษณ์งดงามบริบูรณ์ นะ ทรงพระกาย ดังช้าง10 เชือก ทั้งพระอาการอันองอาจสง่างามดุจพระยาไกรสรราชสีห์ ก็พรรณนาถึงความ งดงามแห่งรูปกาย ของ สิริ สุโธทนะราชกุมาร แล้วก็พรรณนา ไปถึง วิชาความรู้ ซึ่งรู้ในศิลปศาสตร์ทั้งสิ้น และ พระบรมชนก ของพระสิริสุโธทนะ มีความประสงค์ ที่อยากจะได้นางเบญจกัลยาณีและอิทธิลักษณะ64ประการ ไปอภิเษกเป็นอัครมเหสีแห่งพระราชกุมารนั้น ซึ่งพราหมณ์โกณฑัญญะและคณะ ทั้งหมดรวมแล้ว8คน ได้เดินทางมาไกล นะ ไปหาจนทั่วแล้วที่สุดก็มาพบที่เมืองเทวทหะ หลังจากนั้นแล้ว พระนางสิริมหามายา ได้ฟังการพรรณนาคุณสมบัติของพระเจ้าสุโธทนะจากพราหมณ์โกณฑัญญะ ก็ให้นึกพิศวาสขึ้นมา นึกสิเนหา ด้วยเหตุแห่งบุพเพสันนิวาส อันเนื่องมาจากอดีตการ พระคันธรัตนาจารย์จึงกล่าวพระคาถาว่าปุเพวสันนิวาเสนะเป็นอาทิ ความเสน่หาอันบังเกิดอาศัยเหตุสองประการคือ บุพเพสันนิวาสประการหนึ่ง กับทั้งปัจจุบันประโยชน์นะคือเกื้อหนุนกันในปัจจุบันอีกประการหนึ่ง นะ หลังจากนั้นแล้ว พระนางสิริมหามายาก็กล่าวกับพราหมณ์โกณฑัญญะว่า ถ้าท่านมาพูดอย่างนี้ข้าพเจ้ามิอาจที่จะกล่าวตอบใดๆแก่ท่านได้ เพราะว่า บิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นผู้คุ้มครองรักษานะ ก็เรียกอำมาตย์ มา แล้วก็ให้อำมาตย์นั้นน่ะ พาโกณฑัญญะพราหมณ์เข้าไปเฝ้า พระเจ้ากรุงเทวทหะนะครับ พระเจ้ากรุงเทวทหะ พระเจ้า ชนาทิพย์ เจ้ากรุงเทวทหะพระราชบิดาของ เจ้าหญิง นะสิริมหามายา ได้ฟัง ความที่พราหมณ์ทั้ง8ความทั้ง8ถาม นะไม่ใช่ถามว่าพราหมณ์ทั้ง8แจ้งข่าวนะว่า จะมาสู่ขอเมื่อพบแล้วก็ให้สู่ขอ นะ สู่ขอหรือว่า ให้แจ้งความประสงค์ของพระเจ้า สีหนุนะครับ ท่านมีคำถาม ถามกลับไปยังโกณฑัญญพราหมณ์ว่า ดูก่อน ทวิทาจารย์ ราชกุมารนั้นรักษาซึ่งเบญจศีล แลทศพิธราชธรรมอยู่ลือ พราหมณ์ก็ตอบว่าข้าแต่ราธิบดีพระราชกุมารนั้น จำเดิมแต่ทรงพระเยาว์มาก็รักษาเบญจศีล ทศพิธราชธรรมเป็นนิจมิได้ขาด หลังจากนั้นแล้ว เจ้าเมืองเทวทหะก็ถามต่ออีกว่า อันว่าทศพิธราชธรรมนั้นคือสิ่งไร หรือคือสิ่งใด นะเหมือนว่าจะยังไม่เชื่อทันที โกณฑัญญพราหมณ์ก็กราบทูลบรรยายโดยพระคาถาว่าทานศีลปริจาคะเป็นอาทิ แล้วก็อธิบายความของ ทศพิธราชธรรม เมื่อได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ทรงมีความเบิกบานในพระราชหฤทัย แล้วก็ตรัสสรรเสริญในพระคาถาว่าธรรมจเรสุจริตตังเป็นอาทิแปลว่า เบื้องว่าบุตรคนใดประพฤติถึงสุจริตธรรมมิได้ประพฤติการทุจริต แลบุตรคนนั้นก็จะนอนเป็นสุขทั้งอิทโลกและปรโลก แล้วก็ทรงพิจารณาไปว่าอายุ ของลูกเรากับลูกเขาก็เท่ากันคือ16ปีบริบูรณ์ อันหนึ่งพระเจ้าสีหนุก็เป็นขัตติยราชกษัตริย์มีบารมีแผ่ไพศาลไปทั่วสกลสัพ ชมพูทวีป บริบูรณ์พร้อมไปด้วยพลเสนานิกร นะครับ ก็คิดจินตนาการไปเสร็จแล้ว ก็ตรัสสั่งให้อมาตย์ พาพราหมณ์ทั้ง8ไปเลี้ยงดูแล้วก็ทรงเรียกประชุม แล้วก็ทรงเรียกประชุม ก็ทรงเรียกประชุมเสนาอมาตย์ กับทั้งเศรษฐีข้าบดีและอัครมเหสีแห่งพระองค์ มาสโมสรสันนิบาตพร้อมกันแล้วตรัสปรึกษาซึ่งเหตุ ใครจะเห็นไม่ควรประการใดบ้างหรืออย่างไร ที่ประชุมทั้งปวงก็เห็นสมควร ที่จะพร้อมกันยก พระราชธิดาให้กับ เมืองกบิลพัส พอถึงคราวนั้นแล้วพระเจ้ากรุงเทวทหะก็ได้ สั่งให้เตรียมที่พักสำหรับพราหมณ์ทั้ง8คน ครั้นรุ่งเช้าก็มอบรางวัลให้กับพราหมณ์ทั้ง8แล้วก็ จัดเตรียมบรรณาการตามพราหมณ์ทั้ง8ไปถวายพระเจ้าสีหนุที่กรุงกบิลพัส ในขณะเดียวกันย้อนกลับมาที่กรุงกบิลพัส พระเจ้าสีหนุ ก็ทรงทำพระราชกิจ ส่วนพระองค์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็เมื่อถึงตอนเย็นวันนั้น ก็ทรงเข้าที่บรรทม แล้วก็ฝัน เขาเรียกว่าสุบินนิมิตมหัศจรรย์ ฝันประหลาด อันสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมิเคยฝัน ในพระสุบินนั้นปรากฏเป็นข้อความสองข้อคือ ข้อหนึ่ง ฝันว่ามีสัตตรัตนพิมานอันหนึ่งคือวิมานแก้ว7ประการ ผุดขึ้นมาตั้งแต่ภูมิภาคประดิษฐานในที่ท่ามกลางชมพูทวีป สูงจนพ้นภควพรหม มีพื้นที่28ชั้น และพื้นชั้นต่ำใหญ่กว้างแผ่ไปปกปิดเสียซึ่งหมื่นจักรวาล และพื้นชั้นที่สอง ปกปิดเสียซึ่งชั้นจาตุมมหาราช พื้นชั้นสามปกปิดเสียซึ่งชั้นดาวดึงส์ พื้นอันเศษถัดขึ้นไปนั้นก็ปกปิดเสียซึ่งกามาพจรเทวโลก พื้นแต่ละชั้นโดยลำดับ ตราบเท่าถึงรูปาพจรพรหมโลกทั้ง16ชั้นรุ่งเรืองงดงามยิ่งนัก แล้วก็ปรากฏว่ามี รัตนบัลลังก์ อยู่ท่ามกลางปราสาทนั้น สูง34โยชน์ กว้างได้700,000โยชน์ มีบุรุษผู้หนึ่งนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์พร้อมด้วยนางเทพอัปสรเป็นบริวาร มีมหาเมฆ ใหญ่ ผ่านมา แล้วก็ฝนก็ตกลงมาเต็มท้องจักรวาล ปรากฏเป็นรูป นะสันฐานต่างๆกัน เป็นสัตว์ต่างๆกันตกลงมาแล้วก็กลายเป็นมนุษย์ คลานเข้าไปหาอัครบุรุษนั้น อัครบุรุษนั้นก็สอน ให้เล่าเรียนศิลปะ ชนเหล่านั้น นะ ก็ได้ซึ่งอตุลยสุข นะ อันนี้ยังไม่ได้แปลนะผมยังไม่ได้แปลมานะครับ พระสุบินข้อที่สองนะ พระสุบินข้อที่สองก็ฝันว่ามีมหาคงคาอันกว้างลึกยิ่งนัก ดาไปด้วยระเบียบคลื่นอันใหญ่ มีอัครบุรุษผู้หนึ่งนั่งอยู่บนเรือแก้ว กลางแม่น้ำนั้น และมีฝูงสัตว์ทั้งหลายผุดขึ้นจากน้ำ กลายเป็นมนุษย์ แล้วก็คลานเข้าไป บนเรือลำนั้น มหาบุรุษนั้น ก็สั่งสอนศิลปวิทยา มนุษย์เหล่านั้น ก็เปล่งสาธุการนะ เปล่งสาธุการ แล้วก็ตื่น ฝันสองข้อเสร็จแล้วก็ตื่น ก็เรียกหาพราหมณ์พราหมณ์มาทำนายว่า กิจที่พระองค์สั่งพราหมณ์ทั้ง8ไปว่าให้ไปหานางเบญจกัลยาณีและอิทธิลักษณะกปิลวัตถุปุเรนิวัตเตตวาและพราหมณ์เหล่านั้นกำลังเดินทางกลับมาพร้อมกับข่าวดี พร้อมกับข่าวดี ส่วนฝันข้อที่สอง ข่าวดีที่ว่านั้นก็คือ นางนั้น เป็นพุทธมารดา นางคนนั้นที่พราหมณ์ไปตามหาจนเจอนั่นแหละเป็นพุทธมารดานะ ครั้นเสร็จแล้วไม่นานพราหมณ์ทั้ง8ก็กลับมาเฝ้ารายงานถวายรายงานว่า ไปตกลงกับพระเจ้ากรุงเทวทหะแล้ว หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงนัดวันมงคล แล้วก็เดินทางไปด้วย กษัตริย์สักยราช 600,000 พระองค์ เพื่อเดินทางไปกรุงเทวทหะ ซึ่งในระหว่างทางก่อนถึงกรุงเทวทหะนั้น พระเจ้าสีหนุ ตรัสให้สร้างมหามณฑปและปราสาทหนึ่งหลัง ส่วนพระเจ้า ชนาทิพย์เจ้ากรุงเทวทหะ ก็ให้สร้างเพิ่มอีก2หลังรวมเป็น3หลังแล้วก็ทำการวิวาหมงคล ในเดือน4ณปราสาททั้ง3หลัง นะปราสาททั้ง3หลัง ก็มีเรื่องเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆอยู่อีกว่าในขณะที่ พระสิริสุโธทนะพระเจ้า สุโธทนะราชกุมารนะ จะเดินเข้าไปเพื่อราชาภิเษกยังปราสาทนั้น มีพรหมมาจูงมือไป นะมีพรหมมาจูงมือไป ส่วน ของพระนางสิริมหามายานั้น มีนางสุชาดา นะ สุชาดาเทพอักษรคือเมียของพระอินทร์นั่นแหละ นะมาจูงมือไป พิเศษสมรสกันใน ปราสาทนะที่ ได้สร้างเอาไว้นะ ให้เกิดเหตุอัศจรรย์ใจคือมีการแผ่นดินไหวนะอันนี้ก็เป็นเหตุอัศจรรย์ใจ นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเฉลิมฉลองยาวนานถึง3เดือน เมื่อเสร็จจาก3เดือนแล้วใช้เวลาอีก4เดือนครึ่ง ในการขน สิ่งของหรือ สิ่งต่างๆที่มีคนเอามาถวายก็เรียกว่าของขวัญต่างๆนานากับเมืองกบิลพัส จนกระทั่งที่สุดราชา สมเด็จพระเจ้าสีหนุทรงพระชราโรคาเบียดเบียนก็เสด็จทิวงคต สมเด็จพระราชโอรสและพระราชสุนิสา กับพระขัตติยประยูรคณามัจจามาตย์ทั้งปวงก็ประชุม กระทำการชาปนกิจถวายพระเพลิง เสร็จแล้วก็สิริสุโธทโนสมเด็จพระเจ้าสิริสุโธทนะมหาราชก็เสวย มหาสวรรค์สมบัติ นะสืบต่อ จาก พระเจ้าสีหนุเป็นลำดับ พร้อมด้วยพระนางสิริมหามายาเป็นพระมเหสี นะครับอันนี้ก็จบ วิวาหมงคลปริวัติปริเฉทที่1นะครับปริเฉทที่1เพียงเท่านี้ครับ